เคยเป็นแล้วคนไข้ แต่ยังไม่เคยเป็นคนในใจของคุณหมอ ถ้าพูดเรื่องแพทย์เรื่องหมอ หรือบุคลากรทางการแพทย์ ก็ต้องยอมรับว่าหน้าตาดีเป็นพิเศษนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมอหรือพยาบาล เวลาผ่านไปก็ต้องเหลียวมองนะครับ พูดถึงการเจ็บไข้ได้ป่วย แล้วก็คุณหมอมาช่วยรักษา เสี่ยสาของเราก็ถือว่า เป็นชายหนุ่มใหญ่อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่คุณหมอได้มีโอกาส มารักษาพยาบาลบ่อยครั้งนะครับ ภาพที่เราถ่ายใช้เป็นภาพประกอบยังมีปลอกคออยู่นะครับ ปลอกคอนี้ติดไว้นานแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ปลอกคอได้หลุดหายไปแล้ว เท่าที่เราตามข้อมูลของเสี่ยสามา ก็รู้สึกว่าจะมีข่าวปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพเป็นระยะระยะนะครับ เป็นโน่นเป็นนี่ แล้วก็ล่าสุด เห็นว่ามีข่าวเป็นแผลที่โคนหาง คุณหมอที่ดูแลช้างที่นครนายก ก็ไปดูแลอาการแล้วนะครับ ข่าวจากพี่ๆล่าสุด เสี่ยสาของเราไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นบาดแผลเล็กน้อย แต่เราก็คอยเป็นห่วงอยู่นะครับ เราไม่มีภาพใหม่ๆมา ที่จะเป็นภาพประกอบได้ ก็ต้องใช้ภาพชุดเดิมนี้นะครับ ถ่ายมาไว้หลายปี ก็ต้องใช้รีรันเพื่อออกอากาศ ตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ก็ยอมรับว่าเพียงแค่ครั้งเดียว จากนั้นไม่ได้เฉี่ยวเข้าใกล้เสี่ยสาริกาอีกเลยนะครับ จริงๆแล้วระหว่างนครนายกกับเขาใหญ่ เราก็ไปค่อนข้างจะบ่อย เพียงแต่ว่าจุดที่เสี่ยสาออกมา เป็นจุดที่เราซึ่งเป็นคนนอกเข้าไปค่อนข้างจะลำบาก แล้วก็ไม่รู้ข่าวคราวว่าจะออกช่วงไหน ก็เลยไปเน้นที่ช้างป่าบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เมื่อจะพูดถึงเสี่ยสา ก็ต้องกลับมาหาภาพเดิมๆนะครับสำหรับเสี่ยสาริกาของเราหรือพลายสาริกา จริงๆก็คือเป็นส่วนหนึ่งของช้างป่าเขาใหญ่ เพียงแต่ทุกคนก็แปลกใจ ว่าทำไมพี่ใหญ่ตัวนี้ไม่ยอมกลับขึ้นเขา เรามีข้อมูลว่า ล่าสุดที่เจอแถวน้ำตกเหวนรก เมื่อสักสิบปีมาแล้วนะครับ ตอนนั้นก็มี พี่เจ้าหน้าที่ ยืนยันว่าพลายตัวนี้นะครับ เคยมาที่น้ำตกเหวนรก บางทีก็อาจจะเป็นไปได้ว่า อาจจะมีปัญหากับอาลี ก็เลยไม่ได้กลับมาอีกที เหมือนกับแถวสระบุรีจุดหนึ่งนะครับ แถวน้ำตกกกอีโดก หรือน้ำตกเจ็ดคด ก็จะเป็นถิ่นของพลายสะอาด ก่อนหน้านั้นก็เห็นบอกว่าขึ้นเขาบ่อยครั้ง แต่พอมีปัญหากับป่าด้วน ก็ไม่ปรากฏว่าขึ้นเขาอีกนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าเสียสาริกา จะมีปัญหากับใครหรือเปล่า เป็นเพียงแค่การคาดเดานะครับ ถึงยังไงก็ตาม เราก็ขอห่วงใย แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ห่วงใยพี่สาริกาของเรานะครับ
มาสองตัวมาสองตัว เอ้ยตัวเดียวมันมันมัน มันสะท้อนเฉยๆเฮ้ยสองตัวสองตัว สองตัวจริงๆด้วย มาสองตัวแล้วครับ